สวัสดีค่ะ ศูนย์คาดการณ์สาธารณภัย และภัยสุขภาพ สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อม กรมอนามัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนเจ็บป่วยและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งเชื้อโควิด สิบเก้า มีการกลายพันธุ์เป็นระยะ โดยสายพันธุ์หลักที่มีการแพร่ระบาดทั่วโลก คือสายพันธุ์โอมิครอน จะเป็น บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า นะคะ สายพันธุ์ บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า มีความสามารถในการแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนเซลล์ปอดได้ดีนะคะ แล้วก่อให้เกิดการอักเสบในปอดของผู้ติดเชื้อ ได้ค่ะสำหรับสายพันธุ์ บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า นะคะ ยังมีความสามารถในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกัน ดื้อต่อแอนติบอดีของมนุษย์ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการติดเชื้อได้ซ้ำ แม้ว่าจะเคยติดเชื้อหรือเคยฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตามค่ะ อาการของ บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า จะเห็นได้ชัดว่าร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยจะมีลักษณะอาการอ่อนเพลีย เหนื่อย ไอแห้ง เจ็บคอ มีไข้ มีน้ำมูก รวมถึงมีระบบทางเดินหายใจที่มีการหายใจถี่และลำบาก รวมถึงมีการถ่ายเหลวขึ้นมาด้วยค่ะ มาตรการการป้องกัน บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า นะคะ เราจะใช้มาตรการการป้องกัน สอง ยู ด้วยกันค่ะ ยู ที่หนึ่งนะคะ Universal Prevention นะคะ อย่างเช่น ในเรื่องของการสวมหน้ากากค่ะ สวมหน้ากากในสถานที่แออัด รวมถึงในสถานที่อับอากาศ และในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะคะ ในเวลาที่มีการสัมผัสหรือจับสิ่งของร่วมกัน ยู ที่สองนะคะ Universal Vaccination นะคะ คือการฉีดวัคซีนตามที่รัฐกำหนด และการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มที่มีโรคประจำตัว กรมอนามัยห่วงใยสุขภาพประชาชน ขอบคุณค่ะ